มาสรุปสั้นๆกันครับ กับเรื่องการลงบัญชีเดบิตเมื่อเราซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อในระบบบัญชีแบบ Perpetual คือ เรื่องนี้เนี่ยนะ ต้องบอกว่าเป็นคำถามพื้นฐานทางบัญชีที่เอาไว้วัดความเข้าใจกันเลยล่ะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจหลักการของมันเป๊ะๆแล้วเนี่ย มันคือหัวใจสำคัญของการทำบัญชีธุรกิจซื้อมาขายไปเลย เอาล่ะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดมีข้อเดียวเลยจำง่ายๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ ในระบบที่เรียกว่า Perpetual Inventory System เราจะบันทึกเดบิต หรือ Dr ที่บัญชีสินค้าคงเหลือทันที เอ่อ แล้วทำไมล่ะ ก็เพราะว่าในระบบ Perpetual เนี่ย กิจการจะติดตามมูลค่าสต็อกแบบ real time เลยครับ พอซื้อสินค้าเข้ามาเพิ่มปุ๊บ ก็เหมือนกับการบวกมูลค่าเข้าไปในสินทรัพย์ของเราที่ชื่อว่าสินค้าคงเหลือณวินาทีนั้นเลย ซึ่งมันจะต่างจากอีกระบบที่เรียกว่า periodic นะครับ อันนั้นเขาจะใช้บัญชีซื้อสินค้า อ้าว แล้วบัญชีเจ้าหนี้การค้าล่ะ อ๋อ อันนั้นน่ะคือบัญชีที่เราจะลงด้านเครดิตหรือ ซี อาร์ ในกรณีนี้ไม่ใช่เดบิตครับ เพราะฉะนั้นจำง่ายๆเลยครับสำหรับระบบ Perpetual ซื้อเข้าก็คือเพิ่มสินทรัพย์ การลงบัญชีมันก็จะตรงไปตรงมาแบบนี้เลย